พร้อมกันแล้วหรือยังกับมังกรผงาดซีซั่น 2 พบกับการเดินทางครั้งใหม่ของนินจาเพื่อปกป้องโลกใบนี้จากเงื้อมมือลอร์ดลาส ทั้งนี้เราได้เห็นตัวละครใหม่อย่างซินเดอร์ปรมาจารย์แห่งธาตุควัน ทำให้เราสงสัยว่าตัวละครซินเดอร์นั้นใช่ตัวละครในซีซั่น 4 อย่างแอสผู้ใช้ธาตุควันคนเก่าหรือเปล่าแต่การมาของซินเดอร์นั้นตระหนักได้ว่าอาจจะเกิดทัวร์นาเมนต์ในซีซั่นต่อไปของนินจาโกมังกรผงาด ถ้าถามว่านินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 ภาคไทยมาเมื่อไหร่และใช่วันที่ 4 เมษายนไหมผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้เราจึงต้องเค้าดาวต่อไปถ้าเกิดว่านินจาโกมังกรผงาดฉายวันที่ 4 เวลาเที่ยงตรงพอดีแปลว่า Netflix ได้ลงทั่วประเทศเรียบร้อยเข้าสู่เนื้อหาหลักในตัวอย่างที่ผ่านมาที่เราได้ดูกันนั้นมีสิ่งใหม่ๆมามากมายนอกจากนั้นยังมีวิชาสปินจิสึโบราณที่ไม่ได้ใช้แซตเตอร์สปิน อนาคตของนินจาโกที่จะมี comic เล่มใหม่แทนนินจาโกกามาดอนคือนินจาโกแซสเตอร์สปินจะเล่าถึงกามาดอนตอนหนุ่มที่ได้ไปดินแดนต้องห้ามแต่สิ่งที่เราอยากดูที่สุดก็คือการมาของ5ต้องห้าม The Five Forbidden ผู้ที่เคยพิชิตนินจาโกมาก่อน ทั้งนี้เราไม่สามารถรับรู้ข้อมูลได้หมดของ 5 ต้องห้ามเราเลยต้องรอนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 ฉายก่อนและจะได้รู้ความจริงเบื้องหลังของ 5 ต้องห้ามนี้ ทุกคนได้เห็นในต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่านินจาได้ใช้พลังมังกรอีกครั้งแต่รู้หรือไม่วิชาที่คายใช้อยู่นั้นเป็นกุญแจสำคัญในซีซั่นนี้จากที่ได้ไปอ่านเรื่องย่อของนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 มานินจาไปหาเทคนิคมังกรผงาดเพื่อเอาชนะซินเดอร์ทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมเจยังหายไปอยู่หลายๆคนก็ได้เห็นภาพหลุดเจเวอร์ชั่นวายร้ายไปแล้ว ซึ่งในคลิปนี้ผมขอไม่ลงภาพเหล่านั้นเพื่อเป็นการไม่สปอยในซีซั่นต่อไปทางทฤษฎีแล้วเจวอลเกอร์อาจยังจำพวกนินจาไม่ได้ว่าเป็นใครเป็นสหายเขาหรือเปล่าเราก็รอชมอย่างเดียวในนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 นินจาโกมังกรผงาดแบ่งออกเป็น2 part เหมือนเดิม ทั้งที่ความคิดแรกก็คิดว่าจะฉายทีเดียว part เดียวจบ แต่ที่ไหนได้มาพบข่าวทีหลังว่านินจาโกมังกรผงาดนั้นได้ออก part แรกเพียง 10 ตอน part 2 ยังไม่ทราบ อยากจะถามทุกคนว่านินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 น่าดูหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ผมรู้สึกว่าทำน่าดูขึ้นมากกว่าเดิม นักรบหมาป่าดูเกรงขามและดูน่ากลัวเท่าๆกับพวกโอนิ แต่ความแข็งแกร่งนั้นเรายังไม่ทราบดีว่าจะแข็งแกร่งกว่าใครกันแน่ ก่อนที่เราจะจากกันไป เราขอถามคุณเรื่องคุณหวังอะไรกับนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วทุกคนอย่าลืมดูนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 2 ด้วยนะครับ